วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงมีดังนี้นะคะ อันนี้ในส่วนของการต้มน้ำแล้วก็เครื่องแกงนะคะ ก็มี ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ หอมแดง กระเทียม กระชาย แล้วก็พริกแห้ง ลูกชิ้นปลานะคะสำหรับใส่ใน น้ำยา วันนี้เราใช้เป็นทูน่ากระป๋องนะคะ 2 กระป๋องในน้ำแร่ แล้วก็มี ซุปก้อน น้ำปลา น้ำปลาร้า กะทิ น้ำเปล่า ในส่วนของ สำหรับโรยน้ำยานะคะ ก็มีพริกแดงแล้วก็ หอมต้นหอม แล้วก็กระชาย เครื่องปรุงรสแล้วก็วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะ
พริกแกงเผ็ดด้วย1ช้อนโต๊ะ เติมน้ำลงในหม้อ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมพริกแดงกระชายซุปก้อนลงไป รอให้น้ำเดือด น้ำเดือดใส่ลูกชิ้นปลาลงไป รอให้เดือดอีกครั้ง เช็คดูว่าเครื่องสุกแล้ว ดูได้จากหัวหอมที่ใสขึ้น ปิดไฟตักเครื่องพักไว้ นำพริกแห้งกระชายหอมแดงกระเทียมไปปั่นหรือตำ ความละเอียดตามใจชอบ เติมปลาทูน่ากระป๋องลงไปปั่น เติมพริกแกงเผ็ดลงไปปั่น ใช้น้ำที่ต้มเครื่องเทศ เติมเครื่องที่ปั่นเรียบร้อยแล้วลงไป รอให้น้ำเดือด เติมเครื่องปรุงรสและกะทิลงไป รอให้เดือดอีกรอบ ชิมรสตามใจชอบ หากท่านใดมีสะดวกและมีเวลา ใช้ปลาสดจะอร่อยกว่าแต่อาจจะใช้เวลาและยุ่งยากในการแกะปลา หรือจะใช้ ปลาทู จะแกะปลาง่ายกว่าแต่อร่อยไม่เท่าปลาสด เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว สุดท้ายใส่ลูกชิ้นปลาลงไป ต้นหอมพริกสดกระชายลงไป ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยจัดจานเสิร์ฟได้ขนมจีนน้ำยาทำง่ายวัตถุดิบหาง่าย ไม่ต้องแกะปลาให้ยุ่งยากอร่อยแบบง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ